ครับต่อจาก EP 6 นะครับผมตรงนี้เป็น EP 7 นะครับผมตอนนี้จะกำลังใช้เส้นฟางสร้างฝันนะครับในการปูพื้นทำโอ่งน้ำล้นนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับผมแล้วก็ สวัสดีน้องทีครับ ตรงนี้เป็นงานที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับผมพระอาจารย์เลยให้เกียรตินะครับผมมาให้ความรู้พวกเรานะครับ
เขาเรียกว่าเมตตาไม่ใช่ให้เกียรติ
ครับ ครับผม
เมตตา
เมตตานะครับ
มาสาธิตให้ดู
มาสาธิตให้ดูนะครับผม
ว่า ถ้ารายละเอียดเนี่ย ถ้าจะให้สวยเป็นธรรมชาติก็คือไม่ต้องไปแต่งดิน อันนี้น้ำจะล้นมานี่แล้วมาลงนี่ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับ ตัวช่อเชื่อมกับน้ำ ที่จะไหลลงสระอยู่แล้ว เนี่ยตรงรูตรงนี้มันจะเป็นรู แล้วไอ้ตรงนี้ก็คือดินมันพัง ก็ปั้นไปทั้งอย่างนี้เลย พอดูเหมือนดินพังแต่พอเราปั้นปุ๊บมันจะเป็นเหมือนกับ ผาหินธรรมชาติ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวดูตอนเสร็จ
ครับผม
อีกทีหนึ่ง
ไงติดตามกันนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมจะได้เห็น ทางน้ำล้นนะฮะ ครับ